ก็สวัสดีน้องๆทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้ เราก็กลับมาต่อกันเลยดีกว่าเรื่อง magnitude part part ที่สองเนาะโอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอ magnitude รอบแรกก็รบกวนย้อนกลับไปดูหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนที่เราจะมาดูภาคต่อของ magnitude กัน โอเค ก่อนอื่นทบทวนกันก่อนเลยดีกว่าจากคราวที่แล้วเนาะ magnitude เนี่ยมี คล้ายๆกฎอยู่สองอย่างที่ทุกคนน่าจะน่าจะต้องจำไว้ให้ขึ้นใจ อย่างแรกคือ เลขน้อยกว่าแปลว่าอะไร ถ้าแมกนิจูดเลขน้อยกว่า มันแปลว่าดาวดวงนั้นสว่างกว่า ส่วนข้อสองเนี่ย คือความสว่างต่างกันร้อยเท่า แมกนิจูดจะต่างกันห้า โอเคนะ จากสองข้อนี้ก็เลย เขียนเขียนเป็นสูตรออกมาได้ว่า ถ้า บี หนึ่ง หาร บี สอง เนี่ย ความสว่างของดาวหนึ่งหารด้วยความสว่างของดาวสองเนาะ มันจะเท่ากับหนึ่งร้อยยกกำลัง เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วยห้า อ่ะ เอ็ม สอง ตรงนี้สลับตรงนี้สลับกันเนาะ ตรงนี้ อันนี้ B อยู่ข้างล่าง บี สอง อยู่ข้างล่าง อันนี้ เอ็ม สอง อยู่ข้างหน้า เพราะว่าเลขน้อยกว่าคือสว่างกว่า โอเคนะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งถ้าเราจะเอา แมกนิจูดไว้ทางซ้ายเนี่ย เราก็เขียนได้ว่า เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ สองจุดห้า ล็อกการิทึมฐานสิบของ บี หนึ่ง หาร บี สอง เนาะ สองสูตรนี้ต่างกันแค่เราใส่ล็อกการิทึมฐานสิบไปที่สองข้างเนาะ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่ต้อง ชี้ไว้ไอ้นี้ตัว B นี้ ตัว B อันนี้ B คือสิ่งที่เขาเรียกว่าความสว่าง คือพลังงานต่อหนึ่งพื้นที่ต่อหนึ่งหน่วยเวลาในหน่วยจูลต่อวินาทีต่อตารางเมตร หรือ วัตต์ต่อตารางเมตร เพราะ พลังงานต่อวินาทีคือเอ่อ หนึ่งจูลต่อวินาทีคือหน่วยวัตต์เนาะ แต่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  ทีเนี้ยเราต้อง นึกไว้เสมอว่าทั้งแมกนิจูดและความสว่างเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวดาวมันมัน แทนที่มันจะบอกเกี่ยวกับตัวดาวเนี่ยมันบอกเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นมากกว่า ลอง ลองลองถ้าเกิดคนทีนี้ถ้าน้องก็จะเริ่มสงสัยแหละทำไมทำทำไมมันไม่บอกอะไรเกี่ยวกับตัวดาวโอเค โอเคทีนี้ เราก็ ลองสมมุติไว้ก่อนเนาะสมมุติว่าเรามี ถ้าเรามีหลอดไฟสองดวงเนี่ยที่มันให้แสงเท่ากันใช้ไฟเท่ากันร้อยวัตต์เอาไปต่อสายไฟเหมือนกันเด๊ะเลย ดู เราเราเรายืนอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมแล้วเราก็มี หลอดไฟสองอันหลอดไฟ A กับหลอดไฟ B ถามว่าหลอดไฟไหน เราเห็น เราเห็นเห็นดวงไหนสว่างกว่า ให้เวลาคิดนิดนึงสองวิ โอเคสองวิแหละ อันไหนสว่างกว่าคำตอบก็คือ B ใช่ไหม B สว่างกว่า เพราะ เพราะมันอยู่ใกล้กว่า แต่แต่ทำไม ทีนี้น้องๆก็จะเริ่มสงสัยใช่ไหมทำไมการที่อยู่ใกล้กว่าเนี่ยมันทำให้ หลอดไฟดูสว่างกว่าได้ โอเค สมมุติว่าเรามีหลอดไฟ ทรงกลม ก็คือเราหลอดไฟที่ให้แสงเท่ากันทุกทุกด้านเนาะแล้วที่ให้พลังงานได้ A จูลส์ต่อวินาทีเนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าหลอดไฟอันเนี้ย แล้วเอ่อแล้ว เรามีหลอดไฟให้ให้พลังงาน A จูลส์ต่อหนึ่งวินาที ก็คือกำลังเท่ากับ A วัตต์ถูกปะ แล้วเราเรายืนอยู่ห่างระยะ ดี หนึ่งเนี่ย การที่แสงจะมาถึงเราได้เนี่ยหลอดไฟเนี่ย ก็ต้องให้ ให้แสงออกไปทุกทางเนาะ เหมือนเหมือนกัน หรือง่ายๆคือแสงที่มันออกมาจากหลอดไฟเนี่ย มัน กว่าจะมาถึงตัวเราเนี่ยไอไอแสงที่ออกมาเซตเดียวกันเนี่ย มันออกไปทำ ออกไปเป็นรูปทรงกลม เหมือนกับว่ามันออกไปเป็น ทรงกลม รัศมี ดี หนึ่ง ถูกปะ ก็คือ ก็คือไอแสงที่ แสงที่แสงที่มันพลังงานเออแสงแสงที่มันออกมา แสงออกมา A เนี่ยมัน มันอ่ากระจายไปในพื้นที่ พื้นที่ก็คือพื้นที่ผิวทรงกลมอันนี้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเรา เราจะหาว่ามันมี อ่า พลังงาน ต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ย มันตกในพื้นที่ พื้นที่หนึ่งเท่าไหร่เราก็เอา สมมติเราเอาเราก็เอาอ่า สี่เหลี่ยมขนาดหนึ่งตารางเมตรไปรับ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเราก็บอกได้ว่า อ่า กำลังเอ่อกำลัง A เนี่ย มันไปตกในพื้นที่สี่พาย ดี หนึ่งกำลังสองถูกไหม อันนี้คือ พื้นที่ผิวทรงกลม โอเค เราเอา เราเอาตัว เราเอาตัว พลังงานต่อเวลาอันเนี้ย ไปหารพื้นที่ทั้งหมด เราก็จะได้ออกมา เราก็จะได้อ่า พลังงานต่อหนึ่งพื้น พลังงาน ต่อพื้นที่ ต่อเวลาออกมาใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งตัว ตัวนี้เองอะ ซึ่งตัวนี้เองที่ ที่มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า brightness หรือ ความสว่าง ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วตัว A ตัว ตัวนี้เนี่ย ตัว A ที่ ไอตัว A ที่เราบอกว่ามันเป็นพลังงานที่ พลังงานที่ออกมา ต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ย เราเรียกมันว่า luminosity ซึ่ง ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราออกไปยืนไกลขึ้นเนาะ สมมติเรา เราเปลี่ยนจาก ดี หนึ่ง ตรงนี้ไปเป็น สักที่ที่มันไกลกว่าเนี่ย แสงตัวเนี้ยก็จะต้อง กระจายออกไปที่พื้นที่ผิวทรงกลมที่ใหญ่กว่า มันทำให้เราเห็นว่ามันสว่างน้อยลง โอเค กลับมาที่คำว่า คำว่า luminosity ตรงนี้ อ่า luminosity หรือที่เราเรียกว่ากำลัง กำลังส่องสว่างเนี่ย ในหน่วย มันมีหน่วยคือจูลต่อวินาที หรือ หรือวัตต์ ก็คือพลังงานที่ ดาวหรือว่าอย่างในในตัวอย่างเมื่อกี้คือหลอดไฟเนี่ยปล่อยออกมาในหนึ่งหน่วยเวลา หรือ หรือพูดง่ายๆคือหนึ่งวิ นั่นเอง แต่ว่าจะมัน มันเกี่ยวอะไรกับ สมบัติของดาว เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปในวิดีโอต่อไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรา เราจะโฟกัสเรื่องที่เรื่อง เรื่องแมกนิจูดกับความสว่างก่อน ซึ่ง โอเค ซึ่ง luminosity แต่ เท่า แต่ luminosity ตัวเนี้ยเป็นสมบัติของดาว สมบัติของตัวดาวเอง เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกี่ยวว่า ดาวจะอยู่ห่างออกไป หนึ่ง เอ ยู หรือว่า ยี่สิบ พาเซก luminosity ของดาวเท่าเดิม สิ่งที่ต่างคือความสว่างที่ขึ้นอยู่กับระยะห่าง ซึ่ง กลับไป กลับไปที่เมื่อกี้เราเห็นว่าความสว่างเนี่ยมันเป็น luminosity หารด้วย luminosity หารด้วยพื้นที่ พื้นที่ผิวทรงกลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ เอ่อ ความ เรา เราเขียน เราเขียนว่า เราสามารถเขียนได้ว่า brightness เนี่ย มันคือ luminosity หาร สี่ พาย d กำลังสอง โดยที่ d เนี่ยเป็นระยะห่าง แปลว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาแมกนิจูดไปบอก ไปเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ของดาวที่ไม่เกี่ยวกับระยะห่างหรืออะไรประมาณนี้เนี่ย เราก็ต้องมีมาตรฐานในการ วัดความสว่างเนาะ ซึ่ง ซึ่งมาตรฐานให้ให้ให้มัน วัดแฟร์ๆเนี่ยก็คือเราจะเอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ สิ่งที่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับคุณสมบัติดาวออกไปซึ่งก็คือระยะห่างที่ว่า เพราะฉะนั้น วิธีวิธีหนึ่งที่นักดาราศาสตร์เขาใช้กันเนี่ยก็คือเขาจะวัด ความสว่าง หรือแมกนิจูด หมายถึงมันมันหมายถึงว่าวัดความสว่างและแมกนิจูด ที่ระยะเท่าๆกัน คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีดาวดวงหนึ่งอยู่อยู่ อยู่สองพาเซกกับอีกดวงอยู่สองร้อยพาเซกเนี่ยเราเอามันไว้ที่ระยะเดียวกัน แล้วหาความสว่างหรือแมกนิจูดออกมา อันนี้ ซึ่งซึ่งซึ่งเขากำหนดเขากำหนดระยะระยะระยะมาตรฐานระยะมาตรฐานที่ว่าเนี่ยไว้ไว้ที่สิบพาเซก สิบ พี ซี สิบพาเซก ซึ่งเอ่อถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้ว่าพาเซกคืออะไรแนะนำให้ไปย้อนกลับไปดูวิดีโอเรื่องหน่วยหน่วยวัดเนอะ เขียนถ้าเกิดว่าเขียนเอ่อสั้นๆก็คือ หนึ่งพาเซกเท่ากับ สองศูนย์หก สองหก สองศูนย์หก สองหกห้า เอ ยู หรือ สามจุดสองหก ปีแสง โอเคทีนี้จะบอกว่า มีคำศัพท์ใหม่สองคำที่ต้องพูดถึง พอพอมาพูดถึงการวัดแมกนิจูดให้มีมาตรฐาน คือ absolute magnitude หรือที่เขาเรียกว่า magnitude สมบูรณ์ ส่วนใหญ่เขาจะเขียนแทนด้วยตัว M ใหญ่ ตัวเนี้ย magnitude สมบูรณ์คือ คือ magnitude ที่วัดที่ระยะระยะห่าง สิบ พาเซก ก็คือตัวนี้ magnitude ที่มีมาตรฐาน ส่วนอีกอีกคำอีกคำหนึ่งก็คือ apparent magnitude หรือที่แทนที่มักจะแทนด้วย m เล็กที่เขาเรียกว่า magnitude ปรากฏเนี่ยก็คือ วัดที่ระยะใดๆ จากผู้สังเกต คือ คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่คือโลกของเรา แล้วแล้วเรามีดาวอยู่ตรงนี้ห่างหนึ่งพาเซก เราวัดเราวัดแมกนิจูดตรงเนี้ยได้เท่าไหร่อ่ะ เราเรียกมันว่าแมกนิจูดปรากฏเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรา เราสมมุติว่า เราเอาดาวตัวเนี้ยสมมุติว่ามันไปอยู่ที่สิบพาเซก อันเนี้ยเราเรียกว่าแมกนิจูดสัมบูรณ์ โอเคนะ ไม่ไม่ไม่สับสนกันนะ โอเค โอเค ทีนี้ ฟังเนื้อหาเบื่อๆแล้วมาทำเลขมั่งดีกว่า ว่า ไอ้ตัวแมกนิจูดสัมบูรณ์กับแมกนิจูดปรากฏเนี่ย มันสัมพันธ์กันยังไง ก็คือ โอเค อย่างแรกเลย เราต้องเราต้องเขียนความสัมพันธ์ความสัมพันธ์นั้นมาก่อน ความสัมพันธ์ของแมกนิจูดที่พูดทบทวนไปตอนแรกเนาะ เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง เท่ากับ สองจุดห้า ลบ ฐานสิบของ บี สอง ส่วน บี หนึ่ง สมมุติเรา ถ้าเกิดว่าเราให้ M เอ็ม หนึ่ง เนี่ย เป็นแมกนิจูดอ่าปรากฏคือ M เล็กแมกนิจูดปรากฏของดาวดวงหนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง เนี่ย แทนแมกนิจูดสัมบูรณ์ของดาวดวงเดียวกัน ของดาวดวงเดียวกันนะ โอเคแทนค่าลงไปแล้วได้ m เล็กลบ m ใหญ่เท่ากับ สองจุดห้า ลบ สิบ บี สอง คือ บี สอง คู่กับคู่กับ เอ็ม สอง เนาะ คือ คือความสว่างที่ระยะ สิบ พาเซกถูกไหม ก็คือ L ของดาว หารด้วย สี่ พายคูณกับ สิบ พาเซกกำลังสอง แล้วทีนี้ เราเอาตัวนี้หารด้วย บี หนึ่ง ก็คือความสว่างของดาวที่ระยะถึงผู้สังเกตใช่ไหม ก็คือ สี่ พาย d กำลังสอง ทีนี้อะไรตัดกันบ้าง อะไรตัดกันได้บ้าง โอเค นี่ L นี่ L ดาว L ตัวเดียวกันเนาะ L ตัดกันได้ สี่ พายตัดกันได้ เหลือ สิบ พาเซกกับ d กำลัง สิบ พาเซกกับ d โอเค เพราะฉะนั้นเรา เขียนในรูปหลังจากตัดกันแล้วก็คือ สองจุดห้า ล็อกฐานสิบของ อันนี้ d เอ่อมันเป็น หนึ่งส่วนสิบ พาเซก กำลังสองใช่ไหมเราหารด้วย หนึ่งส่วน d กำลังสอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นกลับเศษเป็นส่วนเนาะ d กำลังสองหารด้วย สิบ พาเซกกำลังสอง กำลังสอง โอเค ทีนี้เราเอา กำลังสองตัวนี้เราเอาไปไว้นอกวงเล็บได้เนาะ ซึ่ง ตามสมบัติลอการิทึมิกเนี่ย เราเอาสองตัวเนี้ยไปคูณข้างหน้าได้ใช่ไหม หวังว่ายังไม่ลืมนะสมบัติล็อก ใช้บ่อยมาก ย้ำมือรอบ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปคูณได้เป็น ห้า ล็อก ล็อกสิบ d หารด้วย สิบ พาเซก ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเราวัด ถ้าเกิดว่าเราวัด d อ่าระยะห่างตัวเนี้ยในหน่วย ถ้าใช้หน่วยพาเซก เราเราสามารถเอาหน่วย เราสามารถเอาหน่วยตัดกันได้เนาะเพราะฉะนั้นเราเขียนเราก็เขียนง่ายๆคือห้าล็อก ล็อกฐานสิบของ d ส่วนสิบ แล้วทีนี้ มันเป็นหารกันอยู่ในลอการิทึมเราสามารถแยกออกมาเป็นลบกันได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันกลายเป็น ห้าของคูณกับล็อกฐานสิบของ d ลบด้วยล็อก ฐานสิบของ ล็อกฐานสิบของสิบ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเป็นสมการสุดท้ายได้ว่า m ลบล็อก m เท่ากับ ห้าล็อกฐานสิบของ d ซึ่ง อ่าล็อกฐานสิบของสิบอันนี้ได้เท่าไหร่ก็คือหนึ่งเนาะ ก็คือแล้วทีนี้หนึ่งมาคูณห้าข้างหน้าก็ได้ ห้าโอเคลบห้า ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในสมการที่สำคัญแต่ว่า ถ้าเกิดว่า น้องๆกลัวว่าจำไม่ได้เพราะว่าจำไม่ได้เพราะว่ามันมีเครื่องหมายลบเยอะเหลือเกินจะลบหรือบวกดีจะลบพจน์ไหนบวกพจน์ไหน เราก็แนะนำว่าให้ใช้ให้ใช้สมการที่ให้ไว้ตอนแรกเนาะสมการนี้ แล้วเขียนพิสูจน์เอามาเองดีกว่า เพื่อป้องกันความผิดพลาด ทีนี้อ่าอะไรอีกนะอ้อต้องย้ำอีกรอบอันนี้ดีดีอันนี้ในหน่วยพาเซกเนาะจำไว้จำ โอเคหลังจากพูดกันมาเยอะแล้วเรา ก็ปิดท้ายเรื่องแมกนิจูดวันนี้ด้วยโจทย์กันดีกว่า ตัวอย่างแรก ถ้าดาว A มีแมกนิจูด สี่จุดศูนย์ แล้วดาว A ดาว A อยู่ห่างจากโลกหนึ่งพาเซกเราจะวัดแมกนิจูดปรากฏของดาว A ได้เท่าไหร่ ก็คือ วิธีทำก็ทำไงเมื่อกี้ให้สูตรไว้ m ลบ m m เล็กลบ m ใหญ่เท่ากับห้าลบฐานสิบ ของ d ลบห้า โอเค แล้วเราก็ย้ายข้างไป m เล็ก แมกนิจูดปรากฏมันจะเท่ากับ m ใหญ่ บวกด้วยห้าลบฐานสิบ ของ d เราลบด้วยห้าเพราะฉะนั้นมันคือ อันนี้ m ใหญ่คือสี่ บวกด้วย ห้าคูณกับล็อกฐานสิบของ d ในหน่วยพาเซกก็คือหนึ่งใช่ไหม เราลบด้วยห้าซึ่ง ซึ่งล็อกฐานสิบของหนึ่งคืออะไร คือศูนย์เพราะฉะนั้น คำตอบนี้คือสี่ลบห้าคือลบหนึ่ง อ้อพี่พี่ลืมบอกอย่างหนึ่งตัว กลับไปที่ตัว m เล็กลบ m ใหญ่ตรงนี้เนาะ เนี่ย m เล็กลบ m ใหญ่ตัวเนี้ยเขาเรียกเขาเรียกกันว่า distance modulus หรือที่บางคนเขาก็แปลว่า modulus ระยะทางเขาไม่แปลคำว่า modulus ให้เนาะ ซึ่งความหมายของมันคืออะไร คือ คือมัน มันเป็นคล้ายๆตัวที่ บอกได้ว่า ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า อ่า สมมุติว่าเรา เรา คือ คือ คือดาวแต่ละดวงเนี่ย แมกนิจูดมัน แมกนิจูดสมบูรณ์เนี่ย มันเป็นสมบัติเฉพาะของดาว เพราะฉะนั้นดาวประเภทเดียวกันเนี่ย มัน มันจะมีแมกนิจูดประมาณเท่าๆกันเนาะ แมกนิ หมายถึงแมกนิจูดสมบูรณ์ประมาณเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถรู้ รู้แมกนิจูดสมบูรณ์ได้จากประเภทของดาว ส่วนแมกนิจูดปรากฏเนี่ยเราวัดได้ใช่ไหม แล้วเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวแมกนิจูดสัม เอ่อ แมกนิจูดปรากฏลบแมกนิจูดสมบูรณ์เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวเลยก็คือระยะทาง เพราะฉะนั้นน่ะ แมกนิจูดปรากฏลบแมกนิจูดสมบูรณ์เนี่ย มันคล้ายๆ คล้ายๆกับว่าเขียนเป็นตัวแทน ตัวแทนของระยะทางได้ เขาก็เลยเรียกมันว่า distance modulus เนาะ ซึ่งมันจะมีแอปพลิเคชันใน เอ่อ มัน มันสามารถเอาไปใช้ได้ในหลายๆ อย่างเช่นการหาระยะทางจากโลกถึง เอ่อ กระจุกดาว อะไรประมาณนี้ โอเค พูดไปยืดยาว กลับมาที่โจทย์ต่อ โอเค ข้อ ข้อแรกผ่านเนอะ ข้อสอง โอเค ดาว A มีแมกนิจูดปรากฏสาม แต่จากพาราแลกเนี่ย เราวัดมุมพาราแลกของ เอาหมายถึงดาว B ของดาว B ได้ ได้ครึ่งฟิลิปดา ครึ่งฟิลิปดา ถามว่าดาว B มีแมกนิจูดสมบูรณ์เท่าไหร่ แมกนิจูดสมบูรณ์นี่คือเราต้องเอาไปไว้ที่สิบพาร์เซกเนาะ หรือตามโจทย์เมื่อกี้ ก็คือใช้ ใช้สูตรเดิม แต่ทีนี้เนี่ย ข้อนี้เขาไม่ได้บอก D มา เพราะฉะนั้นเราต้องหา D จาก เราหา D ได้จากอะไร ใช่ เราหา D ได้จากมุมพาราแลก หา D หา D ได้จากพาราแลก P มีใครยังจำสูตรได้ไหมว่า ระยะทางกับมุมพาราแลกต่างกันยังไง โอเค ตอบให้ก็ได้ D ระยะทางในหน่วยพาเซก เท่ากับหนึ่งส่วนมุมพาราแลกในหน่วยฟิลิปดาเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นอันนี้ ดาว B เนี่ย ถ้าเราวัดพาราแลกได้ ศูนย์จุดห้า ฟิลิปดา แปลว่ามันห่างออกไป สองพาเซก เพราะนั้นเราก็กลับไปกลับไปใช้สูตรเดิม m เล็กลบ m ใหญ่ เท่ากับห้าลบฐานสิบของ d ลบห้า เพราะฉะนั้นเราได้ว่า m ใหญ่เท่ากับ m เล็กลบด้วยห้าคูณกับ log ฐานสิบของ d แล้วบวกด้วยห้า เพราะฉะนั้น กดเครื่องคิดเลข เพื่อ สามคูณกับ เอ่อสามลบ log เอ่อสามลบด้วยห้าคูณกับ log ฐานสิบของสองเพราะระยะคือสองพาเซก แล้วบวกด้วยห้า ก็คือหกจุด ได้หกจุดสี่เก้า โอเคมาถึงตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ ก่อนที่เราจะเราจะลากันไป ดวงอาทิตย์ของเรามีแมกนิจูดปรากฏลบ ยี่สิบหกจุดเจ็ด โอเคตัวเลขนี้ make sense นะลบ ยี่สิบหกจุดเจ็ด อาจจะดูเป็นเลขที่มันดูสว่างมากแต่ดวงอาทิตย์ของเราก็สว่างมากจริงๆเทียบกับดาวดวงอื่นบนท้องฟ้าที่แมกนิจูดอยู่ในออเดอร์สุด ประมาณลบหนึ่งถึงหกโอเคให้หาแมกนิจูดสมบูรณ์ของดวงอาทิตย์มาดูกันว่าดวงอาทิตย์เนี่ย จริงๆแล้วสว่างขนาดไหน ก็ สูตรเบสิก m เท่ากับ m เอ่อจากจากสูตร จากสูตรเดิม สูตรนี้ m เท่า m พิมพ์ใหญ่เท่ากับ m พิมพ์เล็กลบห้าลบ ฐานสิบของ d แล้วบวกด้วยห้า ทีนี้ d ของดวงอาทิตย์ระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์คือเท่าไหร่ หวังว่าทุกคนยังคงจำได้อยู่ว่าระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์เนี่ย มันเท่ากับหนึ่ง เอ ยู แล้วหนึ่งถามว่าหนึ่ง เอ ยู เนี่ยกี่พาเซกเหมือนเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะ หนึ่ง เอ ยู เท่ากับหนึ่งส่วนสองศูนย์หกสองหกห้าพาเซกเนาะ โอเค เพราะฉะนั้น ก็แทนค่าลงไปลบยี่สิบหกจุดเจ็ดลบด้วยห้าลบฐานสิบของ หนึ่งหารสองศูนย์หกสองหกห้า แล้วบวกด้วยห้า ซึ่งอ่าอันนี้คือ ซึ่งผลนี้เนี่ยมันคือ สองศูนย์หกสองหกห้ากำลังลบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเราเอาลบหนึ่งเข้าไปคูณ เราเอา เราเอาลบหนึ่งตัวเนี้ยเข้าไปคูณกับข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นอุฟ ลบเลบ ลบยี่สิบหกจุดเจ็ด บวกด้วยห้าลบฐานสิบของสองศูนย์หกสองหกห้า บวกห้ากดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม ลบยี่สิบหกจุดเจ็ด บวกด้วยห้า บวกห้า ได้ สี่จุดแปดเจ็ด นี่คือแมกนิจูด นี่คือแมกนิจูดสมบูรณ์ของดวงอาทิตย์ของเราก็ประมาณนี้จะเห็นว่ามันน้อยกว่าลบยี่สิบหกจุดเจ็ดมากซึ่งก็ make sense โอเคนี่ก็คือทั้งหมดที่อยากพูดในวันนี้ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าน้องๆที่ดูวิดีโอนี้แล้วเกิดไม่เข้าใจอะไรก็เชิญถามได้ อ่าคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ก็ได้หรือว่าไม่ก็ถามใน ถาม inbox มาถามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ใน Facebook เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ จบไว้แค่นี้ก็สวัสดีค่ะ